ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ Tae Official นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาปลดล็อกตัวใหม่กันนะครับ ก็ อ่า วันนี้คือวันที่ สิบหก มิถุนายนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ก็วันนี้มีการอัปเดตใหม่นะครับ ก็เพิ่มไดโนเสาร์มาหลายตัวนะครับ สิบสอง ตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ และไฮไลท์ของอัปเดตนี้ก็คือ Scorpius Rex นะครับ ก็วันนี้มาปลดล็อก Scorpius Rex กันก่อนเลยนะครับ ผมจะทำเป็น Scorpius สองตัวในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็เริ่มกันที่ Scorpius Rex Gen แรกนะครับ ไอ้ Scorpius Rex ธรรมดานะครับ ก็สังเกตได้ว่ามันเป็นโมเดลใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างแปลกนะครับ มันเริ่มผสมเลยดีกว่านะครับ ยี่สิบ อ่า การันตีนะ เพราะว่าผมทำมาเยอะมากเลย สิบ การันตีหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับ ผมผมสะสมสองตัวนี้มาเยอะมากเลย สิบ อืม <laughs> สิบ อืม สิบ นั่นแหละครับทุกคน <laughs> สิบ นะครับ เสียงอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เพิ่งจะตีห้านะครับ สี่สิบ นี่สิ อย่างนี้ดิ ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอเค นี่ครึ่งทาง ห้าสิบ สุดยอด น่าปลาบปลื้มมาก ถามว่าผสมไปใช้ไหม ไม่ใช้นะครับ <laughs> ยี่สิบ โอเค ปลด น่าจะปลดล็อกแหละนะ การันตีแล้วแหละ อีกทีสองทีนะครับ เอาแค่ปลดล็อกพอแล้วกันนะครับ อีกนิดหนึ่งเองจะ <laughs> สุดยอด โอ้โห ให้สี่สิบดอกสุดท้ายด้วย ดีจังเลย โอเคนะทุกคนก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Scorpius Rex นะครับ จะเห็นว่า จะเห็นได้ว่าเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับ แล้วก็หางก็ทะลุไปแล้วนะครับ เอาไว้ก่อน โอเค อืม เรามาดูแอนิเมชันของมันก่อนดีกว่าครับ เสียงมันแปลกๆนะ มันไม่เหมือน คือนี่ก็เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์นะ มาพ้อง เอ้ย มาเหมือนกับบัมปี้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้ค่อนข้างจะเสียงแปลกๆนะ ไม่รู้เลย เสียงทีเล็กด้วย ถ้าแอนิเมชันก็จะสื่อว่ามันมีส่วนผสมของคนนะครับ จากในซีรีส์แหละ สกิลก็มี Face Strike Cunning Impact Camouflage แล้วก็ Lethal Kill Shot ที่เป็นท่าใหม่นะครับ แล้วก็มีท่า Swap In เป็น Critical Ambush นะ มีการ stun การสลับ การลด damage การกระดูกหักและการ speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ แต่ speed มันไม่ได้เยอะไง มันเป็น Cunning แต่ทำไม speed แค่ร้อยสิบเจ็ดเอง เลือดก็เลือดก็สองพันสาม damage ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อืม เราไปทดสอบกันนะครับ เอาอีกตัวก่อนแล้วกันนะครับ ตัวต่อมานะครับคือ Scorpius rex Gen สองนะครับ นี่คือตัวที่ผมจะต้องใช้ต่ออย่างแน่นอนนะครับ เอ้ย ต้องอัพต่อนะครับ เริ่มผสมเลยดีกว่านะครับ ยี่สิบ โอ <laughs> เค สูตรเดิม นิดเดียว ไม่เป็นไร คาโนโมโนเยอะ ยี่สิบ ปัญหาจะอยู่ตอนทำ Gen สามนะครับ แต่ว่า Gen สามอาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะ เพราะว่าตังค์ไม่พอนะครับ สิบ อืม ดีจังเลย <laughs> อีกนานนะครับ อีกนาน โอ้ ฟิวส์ ได้ทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด อย่างนี้นะครับ ตลอดนะครับ ตลอด เออ สิบไง เออ อืม ใช่ ไม่มี ไม่ได้มากกว่ายี่สิบเลย สามสิบได้ไหม <coughs> สามสิบได้ไหม เยี่ยม เยี่ยม โอ้ย ขี้เกียจผสมเยอะ ตัวที่สองนะครับ Scorpius rex Gen สองนะครับ โอ้โห เป็นสีขาวนะครับ นี่มัน นี่มันก๊อปมาจากไอ Indoraptor ป่ะ <laughs> Indoraptor Gen หนึ่งเป็นสีดำ Indoraptor Gen สองเป็นสีขาว ก็เหมือนมีรอยแผลด้วยนะ แปลกดีนะครับ ตัวนี้ผมไม่เห็นในซีรีส์นะ ในซีรีส์มีแต่ตัวสีดำ สกิลก็มี Cunning Strike Strike เอ้ย เออ Strike and Run Fierce Impact แล้วก็ Cruel Impact นะครับ แล้วก็มี Defensive Swap In นะครับ มีการ speed กันกระดูกหัก กัน Immune Swap แล้วก็การ stun นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะทำก็คือ Scorpius rex Gen สามนะครับ แต่น่าจะยังไม่ได้ทำในคลิปนี้ละมั้ง แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็นั่นแหละครับ สองพันหนึ่งครับ บง สองพันไปเลย เจนสองเร็วกว่าเจนหนึ่งนะครับ จะพอหรือไม่ ไม่น่าพอนะครับ น่าจะได้แค่เลเวลนี้แหละมั้ง เอ้ย น่าจะได้สักเลเวลสิบเจ็ดนะครับ น่าไม่เป็นไร ได้สักสิบเจ็ดก็ดีนะครับ แม่ อีกหน่อยเอง ไม่มีตังค์ <laughs> ก็อีกนิดนึงนะครับทุกคน อดใจรอกันนะครับ เดี๋ยวน่าจะอาทิตย์ ไม่ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันในเสาบูธนะครับ โอเคนะครับ โอ้ เข้าไปสิ เดี๋ยวเรามาลองกับเสาบูธดูนะว่า เอ่อ Scorpius Rex มันทำงานยังไงนะครับ แล้วตอนนี้ก็โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ อัปเดตมาแหลกโคตร แหลกจัดๆนะครับ แหลกโคตรๆ โอเค เอ่อ ขอตัวแบกมาก่อนนะครับ ตัวหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะหยิบ อ่า อันนี้ไปด้วย ถือว่ามีส่วนร่วม โอเค ตัวแรกที่เราจะหยิบก็คือ Scorpius rex Gen สอง แล้วก็ Scorpius rex Gen หนึ่ง อยู่นี่ โอเค ไปดู อ่า ไปดู gameplay ของมันดีกว่านะว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก็ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเป็น เอ่อ ผมเล่นครั้งแรกนะครับ ผมก็จำเป็นต้อง เอ่อ ศึกษาเรื่อง skill มัน แล้วก็เทคนิคมันนิดนึงนะครับ ก่อนเอาไปเล่นจริงนะครับ ทีมผมขาด cunning นะ ผมไม่แน่ใจว่า Scorpius rex Gen สาม จะเป็นทางเลือกให้ผมได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอดู skill Swap In มันก่อนนะครับ ทำไมแอนิเมชันน่ากลัวจังวะ โอ้โห ทำไมแอนิเมชันมันน่ากลัวจังวะทุกคน ถ้ายืนมันดูไม่เป็นมิตรเลย โอเค เอ้า อ๋อ มัน อ๋อ มัน up speed นะ โอ้ อ๋อ มัน up speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย เฮ้ย swap เข้ามาโคตร โคตรโกง เฮ้ย อู้ <laughs> มีถีบด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ น่าจะตายแล้วนะครับ เอื้อ เจ็บ เฮ้ย โอ้โห มัน แหม่ จะแบบตีแล้วสวอปโชว์ซะหน่อย อือหือ ไม่ได้ตีเลยครับ โดนมันตีซะก่อน อ่า ขอเคลียร์ ขอเคลียร์ประเด็นก่อนนะครับ <laughs> ขอเคลียร์ตัวปัญหากันนะครับ คืออยากจะโชว์ skill ไอ้ตีแล้วสลับเมื่อกี้มาแต่ไม่เห็น ไม่ได้ ยังไม่ได้ดูนะครับ อ่า รู้สึกว่านี่จะไม่มีการเลือดใช่ไหม อ่าฮะ ไม่มีการเลือดนะครับ โอเค ลด damage ไป ขอให้มันตีเลือดนะครับ เออ ตีมาเลย ตอนนี้แกก็ไม่มี skill ตีเลือดแล้วสินะ เอาจริงเสาร์นี้ผมไม่ใช่ <laughs> ไม่ต้อง เอาพรุ่งนี้มาก็ได้นะครับ โอเค โอ้โห ลืมไปเลยมันล็อก ดีจัง <laughs> ดีจังเลย โอ้เยี่ยม จะได้โชว์ไหมเนี่ย <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะใช้โมเดล Indoraptor นะครับ ไม่นะครับ ใช้โมเดล เป็นโมเดลใหม่เลยนะครับ <coughs> ดูไม่เป็นมิตรสุดๆนะครับ แสดงความไม่สมประกอบนะครับ โอ้โอ้ ทำไม ทำไม skill มันทำให้ผมขนลุกวะเนี่ย น่ากลัวจัด ทีมงานรู้เรียครับ ทำอะไรมาเนี่ยครับ สุดจัด มา อาคันนิ่งแล้วกัน <coughs> กระโดดตบ ถีบด้วยทีนึง โอ้ ติดคลิโบง พันสี่ แงบ ถ้าซออินโกงจังวะทุกคน ไอ้คำมาแฟนแล้วกัน <laughs> อะไรวะ หนานี้ <coughs> เมื่อกี้มันคืออะไร อะไรวะทุกคนเมื่อกี้ หนานี้ โคเดวะ อืม ชน <coughs> immune นะ อ๋ออ๋อ resist อ่า Scorpius ค่อนข้างโกงนะเนี่ย อ่ะกระโดดตบมันเลย ตบแล้วถีบ เมโอ้ยขี้อีกแล้ว ขี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขี้บ่อยจังเลย <laughs> ผมชอบท่ามันเหมือนมันเต้นนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาไปตัดต่อดีกว่านะครับ ท่าเต้นมันเนี่ย ตึงตึงตึง ขอตีธรรมดานะครับ โชว์ อ๋อ มันกัดนะครับ ผมนึกว่ามันจะตบ <laughs> เท่มากครับ เท่มาก ชอบ ชอบ แอนิเมชันคุณภาพ ดีมากครับ ลูเลีย ทีม ทีมลูเลียทำแอนิเมชันดีมากนะครับ สุดยอด อ่า อยากไปลองใน พี วี พี นะ แต่ตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยนะครับ เพราะนั้น เดี๋ยวเขาไปลองในแคมเปญนะครับ อ่า คือผมจะไปลองในแคมเปญ เพราะผมจะไปโชว์แอนิเมชันไง ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> คือ ไอ้พวกนี้มันตีสองสามทีมันก็ตายกันอนาถหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นมันคงไม่ได้โชว์แอนิเมชันกันเท่าไหร่นะครับ เออ ไม่ต้องไปสนใจแต้มนะ ผมแค่ปั่นแต้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปที่ ที่ ที่คุณก็รู้ว่าที่ไหนนะครับ บาลานซ์นะครับ ลงไป เออ ไม่ใช่นี่ โอ้ย โอเว่นนี่ ด่านนี้นะครับ ปั๊บ ถูกด่านไหม น่าจะถูกมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกัน อันเนี้ย เออ ไม่ ไม่ถูกนะครับ โอเค <laughs> โอเค อันนี้ครับ อันนี้ก็ได้ โอเค อันนี้ก็ได้ แม่ เอาพ่อใหญ่ไป ช่วย ไม่ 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 ต้องเฮียฮาโดนะครับ ไปเลย สกอร์เปียสหนึ่ง และ สกอร์เปียสสอง เอางูไปด้วย <laughs> โอเค กดสิ เออ อ่า เน้นๆคือเราจะมาดู skill ของ <coughs> Gen หนึ่ง เอ้ย Gen สองนะ Gen สอง ยังไม่ได้เห็นท่าสตีแล้วสลับเลยอะ อะไรกัน มันเอาแบล็คคิโอซอรัสมาเป็นตัวแรกแน่เลย อุ้ยท่าเดินเข้ามาก็เท่นะครับ โอ้โอเคไม่เป็นไรนะ ดีเหมือนกัน อุ้ยโดนลด damage เลย ไม่มีกันนะครับ วง <laughs> ชนนะครับ ชนเหมือนกัน โอ้ มันไม่ตันนะ ไม่เป็นไร <coughs> Critical Ambush อัพพลังคริเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมท่ามันน่ากลัวจริงๆเลย เอาจริงๆนะ คือท่ามันน่ากลัวมาก ตี เอ้า ไม่ตีด้วย โอ้โห ร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> เหลือไว้ทำไมวะ ร้อยเก้าสิบเก้า กัน นี่มันไม่ใช่กระโดดล่องหนนะครับ มันคือกระโดดแล้วหางไปฟาดหน้าฝั่งตรงข้ามนะครับ <laughs> ท่ามันแบบพิลึกกึกกือมากเลย อ่า รีโทคิวช็อตไปเลย บง ไม่ตาย <laughs> อีมูน อีมูนหมดทุกอย่างเลย ผมจะได้โชว์ skill ตัวสีขาวไหมเนี่ย อ้าว ฮัลโหล เงียบ โอเค ถ้ามันเป็นตัวคันนิ่ง เอ้ย ถ้าเป็น อ๋อ มันเป็นแบคคิโอซอรัสแหละนะ แน่นอน <laughs> แน่นอนว่ามันต้องเป็นแบคคิโอซอรัสนะ งั้นตีเลือดไปเลยละกัน ตูม อืม อือหือ ลด damage เลือด ห้อเปิดเกราะด้วย เอาสวยสิครับ อ๋อ ไม่เจ็บเลย โอเค <laughs> มันเต้นอีกแล้วนะครับ เต้นจังเลยนี่ โอเคนะ ขอสลับเป็นห้าโดนะครับ <coughs> อืม เจ็บ ดีเคาน์เตอร์กลับไป บอง ได้ไหม ไม่ตาย <laughs> เออ โอเค มันน่าจะเอามาเป็นเซโคดอนโต อ่า ใช่ ผมจะโชว์ skill ของมัน <laughs> ถ้ามันน่ากลัวมาก แต่ผมชอบมากเลย ผมพูดหลายรอบแล้วนะ โดยเฉพาะท่าตอน swap in แล้วก็ท่าตอนให้กระ ท่าตอนล่องหนนะครับ ที่แบบกระโดดหมุนตัว <laughs> เออ เจ็บ สกอร์เปียนตัวใหญ่มากนะ ใหญ่มากจริงๆ เออ เอาเถอะ อ้าว ให้ตายเถอะ สตันได้ไหม เออ สวย มันก็น่าจะสวอปแหละนะครับ สวอปกลับ เออ นั่นแหละ ดีมาก ผมจะโท ผมจะโชว์ท่าสวอปนะครับ ไม่ได้โชว์สักที เออ ได้เวลาโชว์แล้ว อ๋อ ก็ชนเหมือนกันเหรอ อ่ะ ซะงั้น อ่า แล้วก็ ท่าโคตรน่ากลัว อืม เป็นคลิปปลดล็อกตัวที่ค่อนข้างกินเวลายาวนานมากเนี่ย โอเค ก็หลังจากที่เราตีเสร็จแล้วก็ผมก็ กล่าวไว้เลยแล้วกันนะว่าก็ขอบคุณที่ตามกันมานะครับ ในคลิปของวันนี้นะครับ ก็ เป็นไงกันบ้างสำหรับการรีวิว Scorpius ทั้ง Gen หนึ่ง Gen สอง ในวันนี้นะครับ ก็ ในคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้คง <laughs> ถึงเวลาสมควรแล้วครับ ก็ผมก็ขอกล่าวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ